คำที่หนึ่งแกว่ง คำที่สองเช็ดตัว คำที่สามชายฝั่ง คำที่สี่เด็กไทย คำที่ห้าขอ คำที่หกมือขวา คำที่เจ็ดสุดท้าย คำที่แปดที่สุด คำที่เก้าดิน คำที่10น้ำ